กากราบสวัสดีพี่น้องตอนเสา, <c oughs> าร์น้องมณีกาเป็นเสาร์มื่อวันอาทิตย์อยู่หน้าอีกคือเก่าพี่นอ้นองมณีกาเงาเงามีพ้นปล่อยบรรยากาศบรรยากาศมณีกาเงาเงามีพ้นปล่อยพี่นอ้องคือพ้นสิตก มันนี่กามาขอายาร์ดไกคือเก่าพี่น้องอสบายดีพี่น้องตอนเสาร์มันนี้ก็เป็นเสาร์มื่อวันวันอาทิตย์ในเวลาเกือกไกล ว่าใหายฮันไก่เอาหำเอาให้พี่น้องมัสบายเขาหำมากรวยน้ำเกลือไก่ ก้อยเซนามพี่น้องตาบุกก้อยเซนามมันกรสีกินอยากแข็งอาต้องก้อยเซนามอันนี้ก็เงาแน่แดดแน่มีแดดกำลังออกมา ใช้ห้ำพี่น้องเตียงห้อก้อยนามเสียงกับสิเปลี่ยนไปในเรื่องพี่น้องว่าบาสบายแล้วก็ ขอบใจแล้ว่าขอบคุณสำหรับผู้ที่เขามาติดตามอาขอบใจหลายๆที่เขามาติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทำคลิปพีขอขอบใจสำหรับผู้ติดตามประมาณ400ป้ายคน แต่สำหรับผูใ้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่หรืวอว่าเขามาชมคลิปใหม่มก็ฝากกดติดตามใมหา้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อใหสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป どこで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 どこ เน่ยเนี่เกลือน้ำพี่เนาะอาจจะกัตีกันดูได้บุเกเดกินบุยม แดดแดดกำลังออกพี่น้องกำลังเห็นแดดยำออกมาคิดว่าเสานี้มันเงาคือฝนสีตกตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณเจ็ดโม,มงควบาุมงาน่พี่น้องเสียงก็สิเปลี่ยนเด้อพี่น้องเลยสบายเป็น ไอวัด่รงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกะรักษาสุขภาพกันในเรื่องที่น้องคนหอนคนหนาวอยู่ ให,ให้ให้อาหารไก่ตอนเ้าร์พี่น้งองวันเสาร์เมื่อวันอาทิตย์มือนให้อาหารไก่เรียกว่าเกลือไก่แยกเพรไพี่น้ง <c oughs> องหม้สบายแห้งแยกเกลือ กินนํากันกะบ่ค่อยสิกินนํากันดีๆแย่งกันกินก็ได้เกงก็แม่นสิกินอิ่มถ้าว่าบ่แย่กะดบ่เกงกะบ่อิ่มมีกะบ่มีแต่ได้เงาพี่น้องถอว่าแข็งแรง สมบูรณ์แข็งแรงสมบูร์์บบท,ทุกตัวหมว่าสิป็นตัวน้อยหรือว,ว่าตัวใหญ่มวมีอาการเงาแล้วก็ขอบใจลายๆหรือว่าขอบคุณลายๆผู้ที่เขามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ปเด็ดคลิปต่อไปเนะ้อขอบใจลลายนึกสิมีกำลัง <c oughs> ใจเห็ดคิิบใ,ให้พี่นอ้องเบิงเรื่อยๆลงสิลงคลิบให้พี่น้องเบิงเรื่อยๆและสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตาม และสำหรับคลิปนี้ก็รสิพาพี่น้องเอาไว้สำเนียงเนาะขอกันคลิปหนา้าสุดท้ายก็ <c oughs> อ้ก็ไปพี่น้องสุดท้ายก็คือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผมมีกำลังใจฮ็ดคลิปต่อไป